กราบสวัสดีครับ ก็อยู่กับผมโซ วันนี้เราก็อยู่ในรายการสิ่งที่คุณยังไม่รู้ว่าสร้างได้เกม Minecraft ไปกันเลย นั่นก็คือวิธีการปั๊มแผ่นเสียงนะครับ ปั๊มไม่ยากปั๊มง่ายๆ โดยคุณก็ ขัง skeleton ผมปรับเป็นโหมดอะไรวะเนี่ย อ๋อ โหมด peaceful โอเค กูวาง skeleton ลงไป โอ้โห ได้ตัวฟรี แล้วเราก็วาง creeper ไว้ตรงนี้แล้วกันนะ คือแบบ มันจะ lag ๆนิดหน่อยนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็แบบนี้แหละ ก็ปรับเป็นโหมดเอาชีวิตรอด แล้วก็จะเจอกับ skeleton ให้มันยิง creeper จนตายนะครับ ก็รอนะนะ โอเค creeper ได้ตายไปแล้ว ก็ขัง skeleton ไว้ นี่ไงครับ มัน drop แผ่นเสียง แผ่นเสียงอะไรเนี่ย นี่แหละครับ ดูด้วยแผ่นเสียงแล้ว ไปอันต่อไปกันเลย แล้วก็อยู่ใน Enchant Frost Walker นะครับ ไปตีบวกกับรองเท้าได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็วาง ผมขอเรียกมันว่าหินร้อนแล้วกัน ปรับเป็นโหมดเอาชีวิตรอด นานจังวะ นี่ ใส่รองเท้านี่เข้าไป คุณจะเหยียบบนบล็อกแมกมา แล้วไม่เจ็บเลยนะครับ โอ้โห ไม่เจ็บเลย ปกติเนี่ย ผมลองถอด เนี่ยเห็นไหม โอ้โห มันเจ็บเลยนะครับ ผมขอออกไปอันต่อไปได้เลยครับ มาถึงอันนี้นะครับ ก็ให้เริ่มแรกก็ให้วางเบรกนะครับ อ้าว ฝนตกซะได้ โอ้ ตกทุกทีเลย ผมขอปิดฝนก่อนแล้วกันนะ นี่ แล้วคุณก็ปาน้ำยาล่องหนไปใส่มัน นี่ เนี่ย คุณจะเห็นว่ามันเป็นควันแบบนี้เลยครับ แต่ตัวมันหายไป แต่ควันมันยังอยู่นะครับ โห โคตรเจ๋งเลย ไปอันต่อไปได้เลยนะครับ ก็มาถึงอันนี้นะครับ นั่นก็คือเตาเผา จะสอนสร้างเตาเผาแบบสวยๆเลย เนี่ย วางไว้แบบนี้เลยนะครับ ทำตามผมได้เลย อุปกรณ์ก็จะมีตามด้านล่างเลยนะครับ จังหวะนี้ก็สร้างกันครับ ให้วางรั้วหินที่เป็นแบบนี้ แล้วก็วางแคมป์ไฟลงไป เอา trapdoor ที่เป็นแบบนี้มาวางไว้แบบนี้เลยนะครับ เนี่ย มันก็จะดูสวยขึ้นทันตาเห็น สวยจริงๆนะก็ไปอันต่อไปได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับนั่นก็คือลิ้นชักเก็บของนั่นเองเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เริ่มแรกต้องมีปุ่มก่อนไอ้นี่ของก็จะมีตามด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็วางปุ่มเพื่อจะได้เป็นแบบที่ดึงลิ้นชักอะไรประมาณนี้นะครับ วางไปแบบนี้เลยเอา แบบนี้มันก็ยังไม่สวยพอนะครับ ก็ผมก็จะขอตกแต่งแล้วกันนะ ทุบไอ้นี่ออกหน่อย แล้วก็จะวาง ปึ๊บ รูปนี้ยังไม่สวย โอเค ตอนนี้เราก็ได้รูปที่ต้องการแล้วนะ ตรงนี้ก็ จะตกแต่งเพิ่มก็ได้นะแบบนี้ เนี่ยมีความดูดี ใส่นี่เข้าไปหน่อยแล้วกันนะ เป็นที่ลิ้นชักนะ นี่มีความดูดีไปอันต่อไปได้เลยนะครับ อันต่อไปนะครับ อันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้ว อันนี้ก็คือโต๊ะ enchant เวทมนต์นะครับผมจะทำให้มันดูยิ่งใหญ่แบบ นี้นะก็ นี่เหมือนสมุดลอยฟ้าอะไรประมาณนี้นี่ แบบนี้นะครับ นี่มันก็จะได้โอ้ยฝนตกทุกทีเลย จะตกทำไมเนี่ย มันก็จะอะไรประมาณนี้นะครับ นี่มันก็จะมีความดูดี หรือจะ เติมตกแต่งเอา เอ้ยทำไมกดไม่ได้เนี่ย เอา trapdoor มาวางไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ มันก็จะดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งแบบสวยๆต่อเท่ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ